ยาพาราที่เรารับประทานแก้ปวดหัวเป็นประจำนั้นมีวางขายอยู่สองขนาด หนึ่ง สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม และ ห้าร้อย มิลลิกรัม ส่วนใหญ่จะเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัม คนเราต้องการปริมาณยาแตกต่างกันตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ซึ่งปริมาณที่ถูกต้องคือ ต้องทานยาในขนาด สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อครั้ง และทานห่างกันครั้งละประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง คิดง่ายๆ หากคุณน้ำหนักตัวไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัม ก็เลือกรับประทานเพียง หนึ่ง เม็ด แต่ถ้าหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ก็รับประทาน สอง เม็ด ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เกิน สอง เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันเกิน ห้า วัน เพราะจะส่งผลเสียถึงตับได้ เราควรแก้อาการปวดหัวด้วยการบำบัดด้วยน้ำ หรือนวดด้วยน้ำมันหอม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารพวกเนื้อรมควัน ไส้กรอก เบคอน ผงชูรส และหันมาดื่มน้ำขิงในช่วงบ่ายที่มักมีอาการเครียด หรือทานพวกอาหารธัญพืชข้าวซ้อมมือ แม้แต่การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลงเบาๆสัก ห้า นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดหัวขนานเอกเลยล่ะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ยึดทรัพย์เพิ่มปูยาริส เครือข่ายยาเสพติดตำรวจเผยยังขยายผลจับต่อ นายกประมงคลองใหญ่ยกเลิกเครื่องมือประมงบางชนิดต้องศึกษากฎหมายให้ชัดเจน เจ้าตราดเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ อี พี เอ็ม อี พี Open House สองพันสิบห้า และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม สืบสวนภูธรจังหวัดตราดยึดกระบะเพิ่มเครือข่ายยาเสพติดปูยาลิส ตำรวจเผยเตรียมขยายผลยึดทรัพย์ต่อและจับกุมเครือข่ายเพิ่ม พันตำรวจตรีกิติสันชนะรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดตราด เปิดเผยว่าหลังจากที่นายธีรยุทธ์ช่างจักรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหรือปูยาริสถูกจับหลังพบว่าเป็นเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดตราดและจันทบุรี พร้อมยึดทรัพย์ได้หลายรายการมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ต่อมาทางชุดสืบสวนสภ.จังหวัดตราดได้ รับแจ้งจากสายลับว่าพบรถกระบะต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นรถยนต์ของนายธีรยุทธ์จอดอยู่ในรถให้เช่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีจึงประสานไปยังชุดสืบสวน จันทบุรีให้เข้าตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบเป็นรถกระบะอีซูซูสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย ห้าสองสามห้า ตราดซึ่งเป็นรถยนต์กระบะที่ตรงกับบัญชีตรวจยึดครั้งก่อนแต่คราวนั้นหารถไม่เจอก่อนจะยึดรถกระบะคันดังกล่าวไว้เป็นของกลางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พันตำรวจตรีกิตติสันกล่าวเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้ตำรวจจังหวัดระยองได้จับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่พร้อมกับยึดทรัพย์ไปแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านบาทโดยมีเครือข่ายในจังหวัดรวมถึงนายธีรยุทธ์ช่างจักรที่เป็นเครือข่ายระดับหางแถวของเครือข่ายนี้โดยจะมีการขยายผลและยึดทรัพย์เพิ่มเติมเร็วๆนี้ นายกสมาคมประมงคลองใหญ่เผยมติที่ประชุมยกเลิกเครื่องมือประมงบางชนิดยังต้องศึกษาข้อมูลทางกฎหมายผลกระทบของชาวประมงยังไม่มีเนื่องจากตอนนี้เรือไม่ทำประมงวอนรัฐบาลดูความเดือดร้อนของประชาชน จากการที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายได้มีการประชุมเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมติที่ประชุมมีสาระสำคัญดังนี้ ให้ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกขยายช่วงเวลาการออกหน่วยบริการด้านการประมงเคลื่อนที่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้สำนักงานกฎหมายศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายออกประกาศยกเลิกเครือข่ายทำประมงที่ทำลายทรัพยากรสัตว์น้ำได้แก่อวนรุนอวนล้อมปลากระตักปั่นไฟและโพงพาง ให้กรมประมงกำหนดจำนวนและขนาดเครื่องมือทำประมงที่จะใช้กับเรือแต่ละประเภทโดยรายงานให้กับที่ประชุมร่วมกันพิจารณาการประชุมครั้งต่อไป ให้สำนักงานเลขาศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายร่วมกรมประมงกรมเจ้าท่าดำเนินการกำหนดพื้นที่การทำประมงของเรือประมงพื้นบ้านและเรือประมงพาณิชย์ให้มีความชัดเจนรวมถึงรายงานให้ที่ประชุมร่วมพิจารณาในครั้งต่อไป ในเรื่องนี้นายอมรศักดิ์วรวิจิตรพงศ์นายกสมาคมประมงอำเภอคลองใหญ่กล่าวว่าผลการประชุมเรื่องการประกาศยกเลิกเครื่องมือประมงนั้นเป็นเพียงประกาศยังไม่บังคับใช้แต่มีการห้ามจริงจะเป็นไปได้หรือไม่ในเมื่อออกทำประมงกลางทะเล ตอนกลางคืนนั้นจะต้องใช้ไฟส่องสว่างซึ่งประกาศที่ออกมาทั้งหมด จะต้องศึกษาข้อมูลทางกฎหมายและขณะนี้เศรษฐกิจกระทบไปหมดโดยเฉพาะธุรกิจต่อเนื่องกับธุรกิจประมงโดยอยากให้ภาครัฐหันมามองปัญหาของประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ด้วย
แล้วตอนนี้ก็ห้ามเกี่ยวกับเรือล้อมเรืออะไรอวนเขียวอวนดำอะไรกัน
ถ้าเราไม่ได้ออกครับก็คือเมื่อวานนโยบายรัฐบาลสบมผก็ประกาศมาพวกเราก็ไม่ได้ออกครับเพราะว่า เขาให้ตีปลากลางวันครับ ก็ไม่รู้จะไปปลางวันที่ไหนตี ก็เลยต้องจอดโดยปริยายแต่ส่วนที่ออกไปก็ยังเป็นกังขาว่า ไม่รู้ว่าหาโซน่าเนี่ยเขาห้ามหรือเปล่า เพราะโซน่าเนี่ย มันไม่ได้ใช้ไฟแต่เวลาทำงานก็ต้องเปิดไฟทำงานครับมืดๆจะไปทำงานได้ไง ก็ยังไม่รู้เนี่ยกำลังศึกษาข้อกฎหมายว่ามันมีบางลำที่มีอาชญาบัตรเขาก็อยากจะออกแต่มันออกเขาก็ไม่กล้าออก
จังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ อี พี เอ็ม อี พี Open House สองพันสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ นายวรวิทย์พรหม คต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ อี พี เอ็ม อี พี Open House สองพันสิบห้า ภาคกลางและภาคตะวันออกโซน ซี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่นายประเวศดีหลาย ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ได้กล่าวการจัดการแข่งขัน โดยมีโรงเรียนทั้ง สี่สิบสอง โรงเรียนร่วมแข่งขัน การแข่งขันในครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนในโครงการ อี พี เอ็ม อี พี ได้แสดงศักยภาพด้านวิชาการผ่านการนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษในรูปแบบต่างๆ อีกทั้งแสดงความก้าวหน้าของการจัดการเรียนการสอนและประสานความสัมพันธ์อันดี ระหว่างโครงการ อี พี เอ็ม อี พี ภาคกลางและภาคตะวันออก โซน ซี ซึ่งในปัจจุบันโรงเรียนมีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบสอง โรงเรียน แบ่งเป็นประถมศึกษา สิบสี่ โรงเรียน มัธยมศึกษา ยี่สิบแปด โรงเรียน โดยครั้งนี้สตรีประเสริฐศิลป์ร่วมกับโรงเรียนตราดตระการคุณ โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม โรงเรียนอนุบาลตราด และโรงเรียนสฤษเดช จังหวัดจันทบุรี ร่วมเป็นเจ้าภาพสถานที่ในการจัดการแข่งขัน โดยการแข่งขันมีทั้งหมด แปด รายการ คือการแข่งขันพูดสุนทรพจน์แบบฉับพลัน การสะกดคำศัพท์ การเล่านิทาน การแข่งขันร้องเพลง การแข่งขันละครสั้น ชวนหัว การแข่งพหุภาษา แข่งขันวิทยาศาสตร์ และการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์
วันนี้ ทาง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด และทุกๆสำนักงานในประเทศไทยก็จะจัดการแข่งขันประกวดบรรยายธรรมพร้อมด้วย สวดทำนองสรพัญญะ ในทุกๆระดับชั้นตั้งแต่ประถมต้น จนถึงมัธยมปลาย งานนี้ถือว่าเป็นงาน สานในส่วนของการสืบสานพระพุทธศาสนา มีความสำคัญมากทุกท่าน เพราะว่าการที่จะสร้างคน ลำพังเฉพาะวิชาการซึ่งอยู่ในสมองคน ไม่สามารถที่จะนำออกมา นำเสนอให้คนทั้งหลายได้ทราบธรรมะของพระพุทธเจ้า วิกฤตซึ่งเกิดกับศาสนาของเราประการหนึ่งก็คือ เรามีในส่วนของนักวิชาการที่รู้ แต่ไม่มีความสามารถในการนำเสนอ ไม่สามารถที่จะนำธรรมะออกมาจากพระไตรปิฎกได้ วันนี้งานของวัฒนธรรมเราจึงเชื่อว่าเป็นการนำคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมา เพื่อที่จะทำให้คนสามารถน้อมนำไปปฏิบัติได้ จึงจำเป็นจะต้องมาสร้างบุคลากรในส่วนของศาสนา ก็จะต้องอาศัยเด็กๆและคณะครูทุกท่านเหล่านี้ที่นั่งอยู่ด้านหน้าอาตมา เพื่อที่จะเป็นการทำให้เด็กๆมีความสามารถ ไม่ลำพังเฉพาะสามารถอย่างเดียว เราเชื่อว่าทุกวันที่เขาฝึกฝน ทุกวันที่เขาพยายามที่จะซักซ้อมเพื่อให้เกิดความเข้าใจและทำได้จริง เขาได้มีความพยายาม มีความอดทน มีธรรมะหลายๆข้อเกิดขึ้นในขณะช่วงของการฝึกซ้อม จนถึงขั้นตอนสุดท้าย นำธรรมะมานำเสนอต่อสายตาผู้ใหญ่ แล้วก็ได้เป็นการประกวดกันจบไปเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ต้องการจะกล่าวในส่วนนี้ที่ว่า ธรรมะในศาสนาพุทธของเรานั้นมีคำสอนของพระพุทธเจ้ามากมาย แต่เราขาดคนที่นำเสนอ คนที่กำกับหนังก็เก่ง แต่ถ้ามีผู้กำกับ แต่ไม่มีนักแสดง เราเชื่อว่าหนังเรื่องนั้นไม่สามารถสำเร็จได้ หรือหนังแต่ละเรื่องมีผู้แสดง แต่ขาดผู้กำกับที่เก่ง เราก็เชื่อว่าฉากใหญ่ๆอลังการในฉากรบที่จะต้องใช้คนจำนวนพัน ไม่สามารถที่จะคอนโทรลคนได้แน่นอน ดังนั้นเราจึงเชื่อว่าทั้งส่วนผู้ที่นำเสนอ ก็คือเด็กๆที่จะฝึกฝนตัวเองให้เป็นนักพูด กับในส่วนของคุณครูที่เป็นผู้ในการที่จะฝึกฝน เรียกว่าเป็นเทรนเนอร์ของเด็ก ก็มีความสำคัญทั้งสองประการ แต่ทั้งสองประการนี้จะไม่สำเร็จผลได้เลย ถ้าหากว่ายังไม่ได้รับการรับรองจากส่วนกลาง วันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดของเรา ก็ได้รับรองในส่วนกลางโดยมีคณะกรรมการที่มาจากการคัดสรรที่เป็นที่ยอมรับจากส่วนกลางเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นงานนี้อาตมาภาพนะก็ขออนุโมทนากับทุกๆส่วนเลยทีเดียว เราเชื่อว่าคนแขนขาด คนตาบอด คนขาขาด ถ้าสามคนอยู่ด้วยกัน คนที่แขนขาด ก็จะเป็นตาให้คนตาบอด คนที่ตาบอดจะเป็นขาให้คนขาขาด และเราเชื่อว่าสามคนเขาจะใช้ส่วนที่พอมีของเขาในการที่จะทำให้แต่การใช้ชีวิตดำเนินไปได้ด้วยดี เพราะบางส่วนเราบกพร่องก็จริง แต่สามารถเติมเต็มกันได้ วันนี้สังคมของเราจะอยู่ได้จำเป็นจะต้องอาศัยครู นักเรียน และผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่าน สัปดาห์ที่แล้วเป็นวันครู วันนี้ก็ได้นำเสนอธรรมะในส่วนนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ที่มีความเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยถ้วนทั่วกัน ขออนุโมทนา
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
เทศบาลตำบลหาดเล็กจัดพิธีฉลององค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน พระพุทธ ท่านพ่อรอด ท่านพ่อหมึก และท่านพ่อเขียน จัดขบวนแห่ก่อนนำประดิษฐาน เพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของผู้ที่เคารพศรัทธา เมื่อเย็นวันนี้ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหลังใหม่ หมู่สี่บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนาวาเอกปรีชารัตนสำเนียง รองผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด นาวาเอกสราวุธบุตรเสรีชัย ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองหาดเล็ก นางสาวกิตประภาประสิทธิเวช นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็ก ชาวบ้านหาดเล็ก และตำบลใกล้เคียงเข้าร่วม โดยพิธีนั้นมีการอัญเชิญองค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน พระพุทธ ท่านพ่อรอดท่านพ่อหมึกและท่านพ่อเขียนขึ้นประดิษฐาน ณ ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินหลังใหม่ โดยได้มีการร่วมกันนำองค์หล่อรูปเหมือนทั้งหมดขึ้นบนรถ ที่บริเวณหน้าเทศบาลตำบลหาดเล็ก จากนั้นเคลื่อนขบวนจากสี่แยกเทศบาลตำบลหาดเล็กไปยังจุดตรวจร่วม เคลื่อนผ่านหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปถึงด่านพรมแดน แล้วจึงวนกลับมายังศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินใหม่ โดยในพิธีมีนายวิเชียรทรัพย์เจริญเป็นประธานในการจุดธูปเทียน เกษตรจังหวัดตราดแจ้งเตือนเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันขึ้นทะเบียนตามมาตรการแก้ไขปัญหาปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ นายสายหยุดอาบสุวรรณเกษตรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกปน.มีมติวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด ให้องค์การคลังสินค้ารับซื้อน้ำมันปาล์มดิบหรือ ซี พี โอ ปริมาณ หนึ่งแสน ตัน จากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ ยี่สิบหกจุดสอง ศูนย์ บาท ณ หน้าคลังผู้รับซื้อในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยโรงสกัดน้ำมันปาล์มจะต้องแสดงหลักฐานในการรับซื้อผลปาล์มทลายและผลปาล์มร่วงจากเกษตรกรในอัตราน้ำมันร้อยละ สิบเจ็ด ในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่จุดสอง บาท ระยะเวลารับซื้อน้ำมันปาล์มดิบ หก เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายน โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้กรมส่งเสริมเกษตรดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันมาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรรายเก่าหรือขึ้นทะเบียนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ จึงขอแจ้งให้เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มที่มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการทั้งรายเก่าและรายใหม่ แจ้งขึ้นทะเบียนที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด หรือสำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่ง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร